มีภาพปรากฏออกมานะครับว่าลุงป้อมเนี่ยมีการแบบ ถวายแหวนแบ็คแฮนด์นะครับให้กับนักข่าวไปนะแบบฉ่ำๆติด critical คุณอาด้านสมาคมนักข่าวนะครับก็แสดงความกังวลต่อพฤติกรรมคุกคามสื่อนะครับแล้วก็เรียกร้องให้เกียรติกับผู้ที่ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยไล่เลียงมานะครับว่าจากกรณีที่มีคนไปสอบถามนักข่าวนี่แหละไปสอบถามถึงกรณีที่คุณแพทองธารชินวัตรครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้รับการโหวตจากที่ประชุมสภาเนี่ยให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโดยกับพร้อมย้อนถามถามอะไรไม่รู้ไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วก็มีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นทางสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มองว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายในการคุกคามนะครับสิทธิเสรีภาพในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนจึงขอให้พลเอกประวิตรแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำดังกล่าวนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็เตือนไปยังบุคคลใดก็ตามนะครับให้พึงระวังในการใช้อารมณ์ชั่ววูบอันจะก่อให้เกิดผลเสียตามมาได้นะครับแล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมในการคุกคามเหล่านี้แล้วก็อยากจะให้เคารพหน้าที่ซึ่งกันและกันครับลงนามในสถานสถานะของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับลงวันที่สิบหกสิง